สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับวันนี้ครับกลางวันนี้น้องมีนะครับรุ่นหนุนทรัพย์มาอัปเดตให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันนะครับ บอกเลยว่าแต่ละรายการวันนี้นะครับค่อนข้างจะสวยและคมกันเลยทีเดียวครับ แล้ววันนี้ก็เป็นรายการเด็ดๆที่ยังพอมีให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ได้จับจองกันนะพี่นะ เดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมรายการแรกกันเลยนะครับนะถ้าหากชอบถูกใจรายการไหน หรือสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือสามารถโทรสั่งซื้อได้ทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เบอร์และ ไอ ดี ไลน์ เป็นหมายเลขเดียวกันนะครับนะ มาฮะเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยพี่รายการต้นท็อป นี่ฮะ แดงๆอย่างนี้เลยพี่นะฮะยาแดงพี่นะแพงเสมอพี่ รายการนี้นะครับเลข code number หมายเลขสามสามสามรวมกันได้เก้านะครับรายการนี้นี่ฮะสวยๆเลยพี่รายการนี้ขอที่ สี่ร้อย บาทนะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับนะหน้ากากนะเสมือนจริงพี่นะครับหน้ากากเพ้นเสมือนจริงพี่ไม่มีรุ่นไหนแล้วนะครับที่ตอนนี้นะอาทิตย์สัปดาห์นี้นะมีรุ่นนี้พี่นะหลวงปู่ถึงสวยงามมากพี่ดูละ ดูริ้วรอยฮะ นี่ฮะ เส้นอ่าเส้นผมเส้นเกษาพี่นะฮะสวยงามที่ที่สุดแล้วพี่นะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สองฮะรายการที่สองพี่นี่ฮะเป็นรายการที่คล้ายกันพี่แต่รายการนี้เป็นรายการกระไหลทองหรือชุบทองนี่เองพี่นะชอทอเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองสองสองพี่ลงยาม่วงมหาอำนาจนะรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สามครับมาเป็นองค์นี้พี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาน้ำเงินหน้าหลังเลข code number ตองห้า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 นะครับรายการนี้ลงยาน้ำเงินนะพี่นะขอที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่นะรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นลงยาชมพูหวานหวานนะครับเลขโค้ดเบอร์มาเลขตองหกกระดกซับนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อชุบน้ำทองนะครับรายการนี้นะแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับสามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้านี่ครับรายการที่ห้าพี่นี่ฮะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขตองสามพี่เนื้อทองแดงซาตินนะครับลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่นะรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทพี่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่หกครับรายการที่หกนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินเลขโค้ดเบอร์หมายเลขตองแปดนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขตองแปดลงยาน้ำเงินหน้าหลังรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาท รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทพี่นะตองเลขรวยพี่นะรวยรวยรวยครับนะรายการที่หกนะครับนะสวยงามพี่นะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายรายการถัดไปนะเป็นรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงเลขโค้ดเบอร์หมายเลขตองหกหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรคุยพื้นลงยาธงชาติรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทครับพี่ๆนะครับสวยงามพี่นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับหน้ากากชุบทองลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบหกรวมกันได้แปดรายการนี้ไม่ต้องแกะซีลนะพี่รายการนี้เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับขอที่สามร้อยพอพี่ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับนะเหลือองค์เดียวสุดท้ายแล้วนะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่รายการที่เก้าพี่เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่องค์เดียวเหมือนกันพี่รายการนี้เนื้อตะปูสังขวานอนเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดครับรายการนี้ครับนี่ เนื้อตะปูสังขวานอนนะครับพี่นะครับนะเหลืออยู่องค์เดียวแล้วพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทรายการนี้ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทพี่เนื้อตะปูสังขวานอนฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่สิบครับรายการที่สิบพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินคุยพื้นลงยาม่วงลงยาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสองพี่รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาท รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะยกคู่สี่ร้อยจัดให้นะครับรายการนะฮะห้ารายการต่อไปนี้ยกคู่สี่ร้อยจัดให้นะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดพี่รายการนี้เนื้อสตะลงยาน้ำเงินนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบห้าเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบห้ารายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาจีวรลงยาพื้นแดงเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบเจ็ดครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะจับคู่สี่ร้อยพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่ สิบสามครับรายการที่สิบสามพี่รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเก้าเนื้อสตะลงยาฟ้าลงยาจีวรพี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่นะจับคู่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่พี่รายการนี้เลขคุณเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวหลักเดียวครับเลขหมายเลขรวยฮะเนื้อสตะลงยาเขียวเหนียวซับลงยาจีวรพี่รายการนี้เลขคุณเบอร์หมายเลขแปดตัวเดียวขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะขอที่สองร้อยแปดสิบบาทยกคู่ผมให้สี่ร้อยครับ ต่อมาครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้ามาเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะฮะลายเสือรุ่นเลขแปดมงคลรุ่นเลขมงคลพี่นะเลข code number องค์นี้หมายเลขหกนะหมายเลขตัวเดียวหลักเดียวหมายเลขหกรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะรายการที่สิบห้า ต่อมาครับรายการที่สิบหกพี่รายการที่สิบหกรายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์ลายเสือนะครับเลข code number หมายเลขสิบสองพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดพี่รายการนี้เลข code number หมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขเบิ้ลหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดขอที่สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบแปดพี่รายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับโอ้โหเลข code number เลขหมายเลขมงคลจะสร้างเพียงเก้าเหรียญในโลกรายการนี้เลข code number แปดแปดแปดนะครับเลขรวยพี่รายการนี้เลขรวยขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้เลขรวยขอที่สี่ร้อยบาทครับพี่นะครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเก้าพี่รายการที่สิบเก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อ สี่ เค เลข code number ตัวเดียวหลักเดียวหมายเลขสามรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่แบ็คโรเดียมลายเงินทองนาคนะฮะสี่กษัตริย์นะพี่นะรายการนี้สี่กษัตริย์นะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นเนื้อชุบแบ็คโรเดียมนะครับแบ็คโรเดียมพี่รายการนี้นะครับเลขมงคลด้วยนะรุ่นเลขมงคลหมายเลขห้าห้าห้าครับรายการนี้จัดสร้างเพียงเก้าเหรียญในโลกเก้าเหรียญในโลกองค์นี้ผมขอแบ่งไปพี่ที่สามร้อยบาทพอพี่ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดพี่รายการนี้พลาดไม่ได้เลยพี่รายการนี้เป็นเนื้อสองกษัตริย์คุยพื้นลงยาแดงหมายเลขหกกระดกซับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาท รายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อ สี่ เค ลงยาแดงครับเนื้อ สี่ เค ลงยาแดงพี่รายการนี้รายการยี่สิบสองเลข code number หมายเลขสิบห้ารายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่นะลองเลือกดูชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสามรายการยี่สิบสามเป็นอ่ายี่สิบสามกับยี่สิบสี่รายการนะฮะเป็นเนื้อกะไหลเงินเหมือนกันครับเป็นเนื้อกะไหลเงินนะครับเดี๋ยวมาดูรายการที่ยี่สิบ สามกันหน่อยพี่เลข code number หมายเลขสิบรายการที่ยี่สิบสี่เลข code number หมายเลข หกครับนะลองเลือกดูพี่ใครชอบถูกใจสององค์นี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทพิเศษให้สำหรับเนื้อกะไหลเงินนะฮะเอาไปพี่มีคู่เดียวนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการที่ยี่สิบห้า รายการยี่สิบห้าพี่อย่างเนื้อเงินเลยครับรายการนี้เป็นเนื้อเชื่อมเงินโบราณลงพื้นนะคุยพื้นลงยาแดงเต็มสูบพี่เลขคนเบอร์หมายเลขสิบรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะลงยาหน้าหลังเลยยาแดงแพงเสมอพี่นะสวยๆหมายเลขคนเบอร์หมายเลขสิบนี่ฮะสวยงามพี่นะครับนะเหมือนเนื้อเงินเลย นะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายครับนะ รายการสุดท้ายพี่รายการยี่สิบหกนะครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองโบราณคุยพื้นลงยาเขียวเหนียวซับลงยาหน้าหลังครับจะสร้างเพียงสามสิบเหรียญในโลกเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบแปดพี่ลงยาเขียวเหนียวซับรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวครับนี่ฮะกระไหลทองนะพี่นะรายการนี้นะครับ ในงานหาพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยเลยกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ